ทิอิสะดังสมัยข้าพเจ้าอยู่ภูเก้าเบื้องต้นข้าพเจ้าอยู่องค์เดียวหน้าเดือนนั้นได้มียวนคนหนึ่งขึ้นไปหาข้าพเจ้าอายุประมาณสามสิบปีเป็นคนลูกร่างขนาดกลางในสมัยนั้นเขามาหาถ่ายลูกเขาเลยขึ้นไปหาข้าพเจ้าเมื่อขึ้นไปหาแล้วจึงชักชวนข้าพเจ้าว่ายาคูยาคูจะพูดอันหนึ่งให้ฟังจะเอาไหมข้าพเจ้าก็เลยบอกว่าเออ เอาไม่เอาก็ขอให้จงพูดไปเสียก่อนอย่าเิ่งรีบเร่งมาข่มเห็นกันนะให้อาตามาฟังเสียก่อนเขาจึงพูดไปว่าเอาตั้งใจฟังให้ดีจะพูดให้ฟังศาสนาก,ก็ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีทำการงานได้แล้วก็ทำให้ขึ้นสู่รัฐบาลไม่ให้มีกรรมสิทธิ์ส่วนตัวให้แต่พอเพียงได้กินได้อยู่ทำงานให้รัฐบาลหมดให้คนเสมอกัน ยาคูจะยินดีด้วยไหมข้าพเจ้าเลยบอกว่ายินดีไม่ยินดีกอขอให้ทรงพูดไปก่อนหากตมาจะฟังอย่าเพิ่งเร่งเพิ่งรีบรับมากนะเขาจึงพูดต่อไปว่าไม่ให้มีผู้ใหญ่ไม่ให้มีผู้ต่ำไม่ให้มีผู้สูงให้เสมอภท่ากันหมดเงินเดือนให้เท่ากันมีความสุขเสมอกันหมดมีลูกออกมาให้รัฐบาลเอาไปเลี้ยงไม่ต้องลำบาก ของถ้าหากได้มาก็าให้เอาขึ้นรัฐบาลหมดไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าเป็นของให้จะพอกินพอใจให้คนเสม,มอกันไม่ให้มีขั้นวรรณะให้เป็นนายเหมือนกันหมดถ้าหากเป็นลูกน้องก็ให้เป็นลูกน้องเหมือนกันหมดถ้าจะเรียกว่าลูกน้องก็ให้เรียกว่าลูกน้องเหมือนกันหมดถ้าจะเรียกว่านายก็เรียกว่านายเหมือนกันหมดไม่ให้มีผู้ใดเป็นใหญ่ให้เสม,มอกันหมดศาสนาไม่มี ยาภูจะเห็นดีด้วยไหมคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีท่านเลี้ยงมาเป็นเรื่องของท่านท่านเป็นผู้ทําออกมาท่านก็ต้องเลี้ยงบาปไม่มีบุญไม่มีบุญก็คือกินได้นานหลักนั่นเองจะเอาด้วยไหมถ้าพระเจ้าเลยบอกว่าเออหมดแล้วหรือยังถ้าหากหมดแล้วอารมาก,ก็จะตอบถ้าหากว่ายังไม่หมดก็ให้พูดต่อไปเขาบอกว่าขอพูดแค่นี้เสียก่อนขอให้ยาตูตอบมา ข้าพเจ้าเลยพูดว่าอาตมาจะถามบ้างละ่ะจะทําให้คนเสมอกันนั้นได้อย่างไรคนข้าหักจะทําให้เป็นคนขาดีได้ไหมคนโง่จะทําให้เป็นคนฉลาดได้ไหมคนมีกําลังน้อยจะทําให้มีกําลังมากได้ไหมเขาตอบยอมรับความเป็นจริงว่าทําไม่ได้ข้าพเจ้าจึงพูดต่อไปว่าพ่อก็เป็นพ่อเป็นภูมิแม่ก็เป็นแม่เป็นภูมิจะไปพูดว่าเสียวว่าจะหายได้หรือไม่ จะไม่ให้มีคุณมีค่าได้อย่างไรหน้าที่ท่านเลี้ยงมาแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะเลี้ยงท่านต่อท่านได้เลี้ยงมาแล้วเลี้ยงต่อท่านทำกิจเพื่อรากของท่านดำรงวงศ์ตระกูลประบยติตให้เป็นตนรับทรัพย์มรดกเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส,ส่วนกุศสให้ท่านเราต้องปรับยุติอย่างนั้นเหมือนมีคนคนหนึ่งมายกมือไหว้เราว่าสบายดีหรือเราก็ย,ยังได้ยกมือไหว้ตอบว่าสบายดี เรื่องของท่านเลี้ยงเร,เราเราก็ควรเลี้ยงท่านตอบจะไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้อาตมาก็ไม่ได้เลี้ยงใส่ด้วยถ้าพูดอย่างนั้นคนจะทําให้เสมอกันนั้นจะทําได้อย่างไรมันไม่เสมอการดอกเอาอาตมาจะพูดให้ฟังอย่างองนี้เก่งทางช่างไม้เก่ทงทางช่างเหล็กอาตมาเป็นเพียงทุกหญิงเข,งขงาก็ไล่อาตมานี่แหละไปทุกหญิงองค์เป็นช่างไม้อง์ก็ต้องไปอยู่ล่มอยู่เงา การกินการอยู่การหลับนอนก็ต่างกันหรืออย่างต่ำองค์ก็คงเป็นผู้คุมอาตมาอาตมาเป็นผู้ทุกหิ้งผู้คุมนั้นก็คงจะได้อยู่ในล่มอาตมาก็ตั้งได้ทุกหญหิ้งตากแดดอยู่กลางแจ้งมันจะเสมอกันได้อย่างไรคนเราพ่อก็ต้่องเป็นพ่อเป็นภูมิแม่ก็ต้่องเป็นแม่เป็นภูมิแผ่นดินก็ยังมีต่ำมีสูงจะให้เสมอกันได้อย่างไรเงินห้าบาทกับเงินสิบบาท อันไหนราคาสูงกว่ากันเงินใบละร้อยบาทกับใบละบาทอันไหนราคาสูงกว่ากันเขาเลยตอบว่าเงินใบละร้อยบาทราคาสูงกว่าข้าพเจ้าก็เลยพูดต่อไปว่ามันก็มีคันวันนะอยู่ในตัวมันใครไปท,ทาให้มันก็คุณสมบัติของมันมีของมันเองดินไม่มีปุ๋ยกับดินมีปุ๋ยมันก็ยังมีคุณสมบัติต่างกันไม้ยูงกับมไม้ไผ่อันไหนมันดี นั่นหมักเท่ากันไม้ยูงก็่ราคาสูงกว่าคุณสมบัติมันก็่ต่างกันมันก็่สูงขึ้นตามคุณสมบัติของมันพ่อก็เป็นพ่อเต็มภูมิแม่ก็เป็นแม่เต็มภูมิจะไปเตะสูรว่าสาหายหมดก็ไม่ได้ตัวเองโง่แล้วจะมาสอนให้คนอื่นโง่ด้วยองค์เป็นบ้าแล้วยังจะมาสอนให้อาตมาเป็นบ้าด้วยอาตมาไม่ไปด้วยนะถ้าหากว่าไม่มีคันวรณะแล้วทำไมไม่ให้ปะตาลินมาพวบหยินบ้างละ่ะ ให้ทหารไปเต้าอยู่ทำไมเป็นว่าเป็นพันเขาเลยพูดขึ้นว่าโอ้ยถ้าพูดไปแล้ว,ออวที่ก่อขี่โกงอย่ากลัวนี่หน้าโมโหจะแฉถ้าพระเจ้าเลยพูดว่ามันถูกตามคำของอาตมานะั่งขอให้พิจารณาดูอย่าตื่งโกรธเพราะมันมีที่แสงอาตมาก็เลยแสง่งจยกโกหกได้ก็โกหกได้เฉพาะคนโงโงๆเท่านั้นเขาก็าเลยพูดว่าถ้าพูดแล้วก็ขี่ก่อขี่โกงไปตะพุ่งตะปืน หนีดีกว่าอยากปูนี่อย่างนั้นจะไปเดี๋ยวนี้ข้าพระเจ้าเลยบอกว่าอยากจะไปก็ไปเสียสิแล้วเขาก็เลยไปต่อแสดงให้เห็นว่าเขานั้นไปเที่ยวประกาศให้คนโง่เลื่อนใจเท่านั้นผู้ถึงขีนถึงรมจะเลื่อนใจได้อย่างไร